อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับผู้เล่นทุกท่านเอาชิบหายมังกรมาจากไหนมาโต้โอ้
โอ้ย
เออ
ให้ตายเถอะ
โรบิน
สวัสดีครับผู้เล่นทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CN นะครับวันนี้พวกผมก็จะ1 2 3 4เดี๋ยวนะนับใหม่ ยืนนิ่งๆกันสิครับไอ้สาด1 2 3 4 5 6 คนนะครับพวกผม6
ว้า
คนก็จะมาทำปราสาท จากรอบที่แล้วนะครับเกิดการเฟลขึ้นนะครับเนื่องจากมันใหญ่เกินนะผู้เล่นคัดค้านบอกว่ากูไม่ไหวกูขี้เกียจสร้างนะครับ
เย่ไม่รอดตายแล้วเย่
กรรมกร
โอ้ เจริญ เอา
โอ้โห
สนุกกันเหลือเกิน เอาละครับ
เย่รอดแล้วเย่
อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับ
อ้าวตายแล้ว
เอา
ไม่หน่อยอะครับ ตายแล้วครับ
ดีมากครับ
เต้ดูนี่ดิอยู่กับพี่คิคุอ่ะ
พี่นิ้วหนีอ่ะ
โอ้ยโอ้ยทะลุอ้อย
คิคุ
อ้า ไม่เป็นไรเกินไหน
นี่เป็นคุกพิเศษนะครับโอ้ เรามาถ่ายคลิปทำบ้านปราสาทจีนกันนะครับ
ไม่เอา
โอเคครับ <coughs> ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับบ้านออกที่ออกแนวเอเชียนะครับก็เผื่อบางคนเขาไม่รู้นะครับว่าสร้างกัน
โอ้ย
นี่ยังไง
ยังไงหรือว่าทำเริ่มต้นยังไงนะฮะ วันนี้พวกผมก็จะ
โอ้ย
มานำเสนอ มาแนะนำให้สร้างกันเผื่อบางคนสนใจในเรื่องนี้อยู่ก็อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ มายืนกันตรงนี้สิครับ ไปยืนกันทำไมตรงนั้น
แล้วอ๋อ
ดู
อ้าว
เอา ดีมากเอา
โอ้
ยังมีขุดหายังมีขุดลงไปเอา อ๋อดีมาก ไปตายซะ
โอ้
ไปตายซะ
โอ้ย
ไปตายซะ
ใคร
ตายซะ
ลูกใคร
จะเอ๋โอ้
ผู้ไม่ตายเย่
เอาครับเลิกเล่นกันได้แล้วครับมา
อ้าวคนข้างหลังไม่ตาย
เอาคนแรกนะครับ
เอ้า
โอ้ ข้างหลัง
อ่ะผมจะทำโครงสร้าง
ช่วยด้วย คนใดเนี่ยใครเอา
มาก่อนนะครับ
พี่เต้ขอหินหน่อย
เดี๋ยวสักครู่นะ ขอทำพื้นที่ก่อน
อืม
โอเค
อะไรเพเด
นั่นสิ
เฮ้ยลืมไปตั้งเพเดเอาไว้
อะไรคือเพเด
ได้มา 6,000
อ่ะ
อะไรคือเพเด
ตอนนี้เราได้
เงินเดือน
พื้นที่แล้วนะตอนนี้ก็มาครับคนงานมาครับ อู
creeper ลอยได้
แหม
้งานมากเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดู
creeper ลอยได้นู่นน่ะ นั่นไหน creeper ลอยได้
ผมเหลือแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นั่นน่ะ
นี่สปินอยู่
น่ะมันลอยอยู่น่ะ
อ่ะครับเอาเริ่มจากเสาก่อนมาใครจะรับผิดชอบทำเสานะครับยกมือขึ้นกระโดดก็ได้
ผม
ผมไม่ทำ
ผม
เอา
ผมไม่ทำ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เหมือนกันอะผมไม่ทำ
ดีมากครับงั้นสรุปก็ไม่ต้องถ่ายคลิปกันแล้วครับจบโอเคขอจบรายการแค่นี้นะครับ
ตาย
ไม่ใช่ละ
ไม้เอาไม้เอาไป
มันไม่ใช่
มาแล้วเนี่ยโอ้ย
เอาไม้เอาไม้
เอาไม้ไปก่อนนะครับเอาไม้ไปใช้
นะใครดูดไปหมดเลยนะ
ใค
ไปไป
รลอยกลับบ้านนะ
กลับบ้านแล้ว
ใครลอยกลับบ้านนะครับอย่าหวังจะได้กลับบ้านบ้านหรือบ้านคุณจะอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆนะครับผมกล้าพูดนะ
เข้าเซิร์ฟมาบ้าน
บ้านผมใกล้เดวอเตอร์ครับ
เยอรมันเล่น
เอาเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนเราลืมนะครับคนแรกชื่ออะไรครับ
เรา บ้าน
คุณนิวบิดครับชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
ไม่ได้ชื่อนิวบิกชื่อนิว39ครับผม
โอ้โห บ้านคุณบ้านตลกไหมฮะตลก
อ๋อก็มันอ่านว่า39อ่ะ
คุณฟ้องครับคุณฟ้องคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้องเลยครับ
ก็เรียกชื่อนิว
กูรู้ชื่อแล้วกูจะถามเพื่ออะไรวะ
นั่นสิเนอะ
คนต่อไปครับคุณมัสอารอนคุณชื่ออะไรครับ
พี่บีครับผม
ชื่อเบะ
ชื่อเบะเหรอครับชื่ออาเบะ
อาเบะยาลาไนก้าตุ๋ย
เจริญโอเคครับ
แป้ง
สรุปคนนี้ชื่อบีนะครับคนนี้ชื่อบี
อุ๊ย พี่
น้องโกครับโกลเด้นลอร์ดครับโกลเด้นลอร์ดครับ
ไม่ว่างแล้วไปแล้วนะ
โกลเด้นลอร์ดคุณหันมาหาผม
เกครับชื่อเก
มึงอย่ากวนตีนสิครับ ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรคุณพิมพ์ก็ได้ครับ
มานะ
คุณพูดไม่ได้ไหนคุณล็อกสิครับ ไหนล็อกเขาทำยังไงครับ เห็นเขาล็อกกันมากมายผมอยากรู้กันว่าเขาล็อกกันไหนหมุนหัวสิครับหมุนหัวสิ เอาล็อกกันใหญ่เอา <laughs> บอกครับคุณรู้แล้วครับว่าล็อกยังไง ต่อไปก็
คิวจิแยกตัวสันโดษ
คุณซานต้าคุณทำอะไรของคุณเนี่ย ฮะคุณชื่ออะไรครับ คุณซานต้าครับ รู้
เงียบ
สึกเขาจะไม่สนใจเลยซานต้าไปตายมั้ง ตายมั้ง
โอ้ย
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 จากไหนเนี่ยไอฟ้าผ่าจากไหน
เพื่อความสว่างไสวนะครับตั้งเวลาก่อนโอเคอ่ะ เอาไม้ใครเอาไม้ไปเมื่อกี้ไหน มาทำเสาอย่างนี้นะ ทำเสาอย่างนี้ฮะอย่างนี้ ทำขึ้นตรงนี้ 1 2 3 4 5 6
เฮ้ยเหนื่อยล็อกจัด
โอ้ย
เอา6ชั้นนะครับ6ชั้น ไม่เอาดีกว่าเอา5ชั้นดีกว่าอ่ะ5ชั้นนะครับ ทำเป็นเสาในมุมแต่ละมุมอ่ะทำเป็น 3เสานะ
โอ้ย
ทำเป็น3เสาแบบนี้ฮะ1 2 3เนี่ยขึ้นไปเงี้ย1 1 2 3เนี่ย1 2 3 1 2 3 1 2 3เห็นไหมครับ ขึ้นอย่างเงี้ย ทำแต่ละเสาเสร็จปั๊บเราก็มานับว่าเท่าไหร่ เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
ดูตลกอยู่
โอ้โห
โอ้ย
เขาได้เสาทั้งสี่ต้นแล้วนะฮะเดี๋ยว อ้าว เซิร์ฟเรานี่อันตรายมากครับขนาดกลางวันยังมีฟ้าผ่า
ฝนตกสักหน่อยคงไม่เป็นไรมั้งพี่
ทำชั้นสอง
เฮ้ย
เล่นกันแล้วมีน้ำด้วยครับ
ขึ้นไงอ่ะ อ้าว
อ่ะ ทีนี้พอเราทำได้แล้วแล้วก็เราทำเสาตรงนี้ได้แล้วก็เว้นช่วง1 2 3เหมือนเดิมนะ1 2 3ขึ้นไปเงี้ย ประมาณเนี้ย ไปไหนกันหมดครับ
<laughs>
เมียวบัตรมึง
แกล้งคนอยู่ครับ
พี่วุฒิ
อืม
เข้าแชทดิ
แบบไหน
แชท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 แซกแซกแซก
เขาอัดกันอยู่มันก็บอกว่าเขาชัดนอก
ไม่รู้ไม่สน
อ่ะเนี่ยทำเสาแบบเนี้ยทำเสาแบบเนี้ย
ผีล็อก
เอากันก็ยังมันกันอยู่ข้างนอกนะครับ คุณฟ้องครับคุณเล่นส้นตีนอะไรครับ เอาไอโกได้หลอดเอาอีกตัวเอา เดี๋ยว ขอโทษครับผมไอ้มาสร้างปราสาทไอ้มาสร้างบ้านจีนกันนะครับไอ้บ้านญี่ปุ่นนะฮะ พวกคุณมาเล่นส้นตีนอะไรครับเบสบอล
ข้างหน้าเป็นที่พักพนักงานนะครับ
เต้
ครับครับ
เต้
ใครสร้างไปนะ
มันขาดล็อกหนึ่ง
อะไรอะอะไรขาด
เสา มัน ว่าง
ใครไปทำ
ไหนอะ
เนี่ยผมทำตามหมดแล้วแต่ อันสุดท้ายมันว่างอยู่แค่สอง
งั้น
ต้องยืด
พี่เต้เอาไม้มานะ
คุณมันก็ลบออกคุณมันก็ลบออกสิครับเอาไม้เอาไป
เอาไม้มา
ได้
จะเอาไม้อะ
เอาไปหลายรอบเลยกลับบ้านบ้างหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> หลายรอบหลายรอบแล้วพี่
โอ้โหในคลังคงเต็มเยอะได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บตังค์ย้อนหลังนะครับ ไม่แพงนะฮะ
ไม่ได้
หนึ่งอัน 100 บาทนะครับไม่แพงครับไม่แพง
ผมย้ายบ้านหนีสิ
เอา
ผมย้ายบ้านหนีผมย้ายบ้าน
ข้างหน้าทำแค่ข้างหน้า ทำสี่แล้วกัน1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะ1 2 3 4อ่ะ1 2 3 4เอาชิบหาย เชี่ย ก็ยังว่างอยู่นะครับสรุปมึงเว้นไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ครับมึงทำข้างๆนู้นก่อน
ก็เต้ก็ทำสองอันดิสองอันเว้นสองอัน
แล้วหาคนทำ บันไดขึ้นชั้นสองฮะทำ มายืนตรงนี้ครับคนทำขึ้นชั้นสองอ่ะฟ้องอ่ะ ฟ้องทำเป็นแบบ
เนาะ
บันไดขึ้นไปชั้นสองอ่ะเอาแบบวางให้มันสวยๆนะ
ใช้ ladder เหรอ
ฮะ
แรด
มาเสร็จแล้วมันจะขึ้นชั้นสอง
ladder ใช่ไหม
อะไรคือ ladder
บันไดลิง
สังหาร
ก็คือชั้นสองใช่ไงไม่ใช่เหรอ
เอา
ที่ผมผิดนะเนี่ย
เอาแล้วใครมาสร้างอะไรแถม
ผิดอะไรผมไม่ผิด
ใครมาสร้างอะไรแถมตรงนี้ไม่เอาของแถมครับ
เอาแล้วเหรอ
เอา มันไปสร้างอะไรเนี่ย
เงินก็กล้วยไป
เอา ทำบันไดขึ้นครับเดี๋ยวผม
ส่งถุงยางไปผมรางรถกล้วย
หลังรถกล้วย
อย่า
หาพี่ออยได้เลยครับพี่ออยเขามีขายเต็มหมด
ทางนั้นครับ
แบตเหลือ50%โอ้ย
ทำหลังคากันนะครับหลังคาญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะทำกันแบบ นิยมแบบหยักๆกันนะครับเอามึงพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยโอ๊ย อยากตาย ไปตายซะ ไปตายกันครับ ไปตายกันครับ
อ้าว
เฮ้ยใครพังบ้านอะ
เดี๋ยวนะฮะบันไดข้างนอกจะสร้างทำอะไรครับ ขโมยก็ขึ้นบ้านหมดสิครับผมจะทำเป็นหลังคาตรงนี้โอ้
โอ้ย
ปะโถ ไม่ระเบิดไปเลยแล้ว
เอออย่าไปท้าเขาเราเอาของจริง นั่นไง
เอานะฮะตอนนี้หมดความสนุกสนานแล้วนะพวกเรามาเริ่มจริงจังกับการทำงานแล้วนะก็
เออ
เนี่ยฮะหลังคาชั้นแรกก็จะเป็น โผล่มาตรงนี้ แล้วทำไมกูไม่โหวตนะทำไมกูไม่กด นะ SCP 5นะ แล้วเราลงมาก็จะเป็น วางงานกันแล้วครับข้างในเจาะนะครับ บ้านนี่นั่นพื้นบ้านนะครับไม่ใช่ปลวกไม่ใช่ รอยปลวกกินครับโอ้โห
เฮ้ยเจอเพชรแล้ว
ขอโทษครับไม่ใช่เหมืองครับจะมาขุดอาเพชรกันโอ้
โอ้
ดีมากครับ ทุกท่านหาทุกท่านไม่เคยเห็นแอดมินหาเพชรนะครับดูไว้นะครับ แอดมินเซิร์ฟเรายากจนมากนะครับเช็คของไม่ได้ครับต้องขุดเพชรเอง
เป็นด้วย
อ้าวโก ทำไรอ่ะ
น้ำ
อัน มันไม่ drop snow อ่ะ
หืม
snow ไม่ยอม drop อ่ะ
ไหนวะ ใช้อะไรขุดอ่ะ
เนี่ย
ขุดอะไรกันครับ
ใช้พวกขุด
ขุดอะไรกันครับ
ขุดแร่ครับขุดแร่
เออว่ะมันไม่ดอก
หิมะ
ชิบหายสิครับอีเวนต์พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ
อ้าวฆ่า snow golem ไปแล้วกันเนาะ
<laughs> สร้าง snow golem มาเอาบล็อกหิมะ ให้ตายสิ
โคตรเบซ่า
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
สกายสิ
ไม่ได้
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ